บางลองหนองสิมสิพาไปหาเห็ดแถวเพชรบุรี เพราะว่ามันก็บ่แม่นป่าแถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ จังหวัดเพิ่น บ่ต้องห่วง มากับเพิ่น ทำเรื่องพวกการหาของกินอยู่แล้วครับผม
ของกินอยู่แล้ว หาอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ ป่าลุยที่หนาว เออ จักดอกดอกครับ มันบ่กล้าเข้า
ผักอีโตกำลังขึ้น
กำลังยอด
กำลังงาม ไปเรื่อยๆ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากินมันก็ง่ายเด้อ คนเฮาฮู้พื้นที่ฮู้หยังเนาะ
น้องเอ้ย หาเลาะไปสิเลาะทางไหนล่ะ
ของกินมันหลายอยู่เด้ แต่ต่อคืนนี้แถวนี้อึ่งนี่ฮ้องคักเด้ แต่ฝนตกแฮงนี่อึ่งนี่แถวนี้หลายคัก ว่าบ่กล้าเนาะ บ่แม่นบ้านเฮาคือว่าแหละ เอามาอยู่อาศัยก็ต้องระมัดระวังครับ ความปลอดภัยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ป่าบ้านเพิ่นบ่แม่นป่าบ้านเฮาครับ แต่ป่าบ้านเฮาพอฮู้อยู่เด้ พอปะ มื้อนี้ก็บ่ได้ครับ มื้อนี้พื้นที่มันบ่ค่อยอำนวยในการหาปานใด เพิ่นว่าให้ไปทางเขาพุ้นแหล้ว แต่ว่าพวกผมก็บ่ค่อยกล้าไปเนาะครับเนาะ เพราะพื้นที่เพิ่นว่าไปทางพุ้นมันหลาย เพิ่นว่าบ่กล้าย่างไป หมูป่าพวกอิหยังเพิ่นว่ามันสิไล่ เป็นไดบางลองมื้อนี้ พลาดบ่ บ่ได้ พลาดบ่ได้เด้
บ่ได้เลย แดดออกจ้าๆ ตัวเห็ดมันเอา มันจังสิออก
โอกาสหน้าไปว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็
เอาไว้แค่นี้แหละครับ
ไว้แค่นี้ครับผม บางลองหนองสิม สวัสดีครับผม